ตอนนี้ขยายวงกว้างค่ะและเริ่มส่งผลกระทบต่อน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภคในหลายจังหวัด ขณะที่กระทรวงมหาดไทยสนองนโยบายของนายกรัฐมนตรีเร่งผลักดันโครงการช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงหน้าแล้ง พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยืนยันว่าหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแสดงความเป็นห่วงปัญหาปากท้องของประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรที่ต้องงดการปลูกข้าวนาปรังในช่วงหน้าแล้ง ล่าสุดค่ะกระทรวงมหาดไทยได้มีการพิจารณาหาแนวทางให้ความช่วยเหลือโดยจะร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยทหารในพื้นที่เพื่อผลักดันโครงการต่างๆซึ่งจะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้าเพื่อให้ถึงประชาชนโดยเร็วที่สุดเช่นการพัฒนาแหล่งน้ำและสถานที่ของท้องถิ่น ส่วนสถานการณ์ภัยแล้งที่ขยายวงกว้างในหลายพื้นที่ขณะนี้นะคะเริ่มส่งผลกระทบต่อปริมาณน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภคค่ะโดยที่จังหวัดนครราชสีมาโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคองต้องนำเครื่องสูบน้ำไปติดตั้งตามฝายน้ำล้นที่ลำน้ำลำตะคองไหลผ่านเพื่อเร่งผลักดันน้ำให้ไหลลงสู่พื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาเพื่อเป็นการเติมปริมาณน้ำดิบให้กับโรงผลิตน้ำประปาหลังประสบปัญหาน้ำดิบไม่เพียงพอต่อการผลิตน้ำประปา เช่นเดียวกับสถานการณ์ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะเริ่มส่งผลกระทบต่อการผลิตน้ำประปาของสำนักงานประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดอ่างทองซึ่งต้องเพิ่มการสูบน้ำเข้าสู่ระบบ จากเดิมใช้เครื่องสูบน้ำเพียงเครื่องเดียวเป็นสองเครื่องค่ะเพื่อให้มีน้ำเข้าสู่โรงกรองน้ำเพียงพอต่อการผลิตน้ำประปาจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ได้ตามปกติ ห้องข่าว